สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโล วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ท่านผู้ชมท่านไหน มีโชคได้รับ เงินจากรัฐบาลมั่งคะ วันนี้วันร่ำรวย ท่านผู้ชมท่านไหนมีโชค ถูกหวยบ้างหรือเปล่าคะ ท่านผู้ชมท่านไหนถูกหวยมาช่วยเอฟบอนสีของคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมี แบรนด์บอนสีมาแบ่งปันนะคะ คุณยายส่งวันศุกร์ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาท ขอ F 2ต้นขึ้นไปนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่1ราคา70 บาทนะคะ ต้นราคา70 บาท 3ต้น200นะคะ ต้นที่1รัศมีเงิน70 บาท นพเก้าด่าง70 บาท พรเจ้าสัวด่าง70 บาทนะคะ 3ต้น200แล้วก็ บอนสีสาวสวยสุภาพร70 บาท เก้าทับด่าง70 บาท ไก่แก้วสวรรค์70 บาท นางลากสดป้าย70 บาท นางลากสดป้ายต้นที่2 70 บาท นางลากสดต้นที่3 70 บาท ต้นละ70ถ้า F 3ต้น200นะคะ แล้วก็มาดูกระบี่ในร้อย กระบี่ในร้อย 120 บาท ด่างนะคะ แล้วก็มณีลุ้นต้นโตแล้วนะคะ120 บาทอยู่ในกระถาง 5.7 แล้วก็มาเป็น โวเคโนด่างนะคะ โวเคโนด่างต้นนี้270 บาทนะคะโวเคโนด่าง นี่นะคะ แล้วก็ หลวงตาเมืองด่างนะคะ หลวงตาเมือง250นะคะ แล้วก็เพชรพระนคร250ค่ะน้องด่างน้องป้ายนะคะ แล้วต่อมาก็เป็น มณีล้อมเพชรแผงนี่น้องด่างป้ายฮับๆเลย250 บาทต้นที่1 250 บาทต้นที่สอง250 บาทต้นที่สามนี่หลอดใหม่น้องมาด่างเหลืองเลยนะเนี่ย มณีล้อมเพชรแผง แล้วก็มณีล้อมเพชรหน้าแดงน้องป้ายนะคะ250ต้นที่หนึ่ง250ต้นที่สอง250ต้นที่สามนี่น้องด่างน้องป้ายนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจโทร add ไลน์หาคุณยายนะคะ ขอ F 2ต้นขึ้นไปนะคะ แพ็คส่งใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ F กี่ต้นก็50แต่คุณยายขอ F 2ต้นนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายขอจบไปก่อน ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายขาโลด้วยนะคะ โทร add ไลน์ได้ในเบอร์เดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ